คุณผู้ชมครับก่อนเบรกการพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลดีๆจาก B-Quik นะครับล่าสุดทาง B-Quik ก็รุกเต็มกำลังครับขยายสาขาอย่างต่อเนื่องทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับและที่สำคัญน่าสนใจครับเพราะว่าล่าสุดทาง B-Quik เปิดตัวสนับสนุนวงการมอเตอร์สปอร์ตรายการแข่งรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
B-Quik ผู้นำศูนย์บริการรถยนต์แบบครบวงจรก้าวสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มตัวโดยการเป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันรถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอย่าง B-Quik Thailand Super Series ที่ประเดิมนัดแรก ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ สิบสี่ โดยการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักในครั้งนี้ก็เพื่อหวังที่จะพัฒนาทักษะของพนักงานให้มีความชำนาญและความแม่นยำในการซ่อมและนำกลับไปใช้ในการให้บริการลูกค้าที่สาขาและสำหรับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ B-Quik ได้มีการลงทุนพัฒนาระบบต่างๆมากมายเพื่อให้บริการได้อย่างสะดวกสบายรวดเร็วทันสมัยสอดคล้องกับยุคดิจิทัลทั้งยังคงมีการจัดกิจกรรมทางการตลาดต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นงาน B-Quik Expo ที่มีโปรโมชั่นมากมายจัดเต็มให้กับลูกค้ารวมถึงโปรแกรมสมาชิก B Member ที่ลูกค้าสามารถนำคะแนนมาแลกสิทธิประโยชน์ต่างๆจาก B-Quik ได้และไม่เท่านั้น B-Quik ยังรุกตลาดในการขยายสาขาเพิ่มทั้งในและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องสำหรับประเทศไทย B-Quik คาดว่าจะมีสาขาครบ สองร้อย สาขาภายในไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้อีกด้วยค่ะ
So uh, we're sponsoring uh, Thailand Super Series basically for a whole lot of reasons. Thailand is an automotive country and motorsport is part of automotive. We think it's fun to do. It's a good opportunity for our people to learn how to drive and to learn how to be technicians.
ในเรื่องของการตลาดการที่เรา launch ตัว B Member มาก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการที่จะทำให้เราเนี่ยก็คือสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าเชื่อมโยงนะคะระหว่าง B-Quik เองกับลูกค้าก็คือได้มากขึ้น